ห้า ทีมเต็งแชมป์ Fa cup อังกฤษจะมีทีมไหนกันบ้าง เราไปรับชมกันได้เลยนะครับ อันนี้เราก็มาจัดตาม rate ของทางเว็บไซต์ต่างประเทศนะครับผมเพราะว่าของเขาเป็นถูกกฎหมายนะว่าทีมไหนมีโอกาสที่ได้แชมป์ Fa cup มากที่สุดนะครับ และทุกคนว่าทีมไหนเป็นเต็งแชมป์มากที่สุดคอมเมนต์เข้าพูดคุยกันได้เลยนะครับ อันดับที่ ห้า นะครับผมนั่นก็คือสิงห์บลูเชลซีครับมีอัตราจ่ายอยู่ที่ สิบสาม เท่า เราก็ต้องเข้าใจอันดับแรกนะครับผมเชลซีเนี่ยฟอร์มยังไม่นิ่งพอนะผมมีจังหวะไหนที่มันดีมันก็ดีจนผิดหูผิดตาครับจังหวะไหนเล่นไม่เอาอะไรเลย ก็ไม่เอาอะไรเลยจริงๆก็เชลซีก็ยังเป็นทีมที่ฟอร์มมันสวิงมากเกินไปนะผมก็อาจจะตกไปอยู่อันดับที่ ห้า เลย ส่วนอันดับที่ สี่ ครับก็เป็นทีมขวัญใจมหาชนนะครับผมอย่างทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด rate จ่ายไปอยู่ที่ เก้า เท่าเหมือนกันแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเราก็รู้อยู่เป็นทีมทีมหนึ่งที่รักษาสกอร์ไม่ค่อยได้เรื่องการจบสกอร์ก็ถือว่าพอไปได้ แต่ในเรื่องการรักษาสกอร์เนี่ยก็ยังมีจุดผิดพลาดที่เราให้เห็นอยู่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยังฟอร์มไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่แล้วก็ฟอร์มช่วงนี้นะผมยังเป็น loop อยู่เลยชนะเสมอแพ้ชนะเสมอแพ้นะครับผมก็ต้องมารอลุ้นกันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะรักษามาตรฐานตัวเองได้ไหมจะคืนฟอร์มดีเหมือนช่วงปลายฤดูกาลที่แล้วไหมนะครับต้องมารอลุ้นกันต่อไปนะครับส่วนอันดับที่สามครับ rate จ่ายเท่ากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยนะครับผมได้ถึงเก้าต่อก็อย่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนั่นเองนิวคาสเซิลครับก็มีปัญหาในเรื่องทีมอย่างเยอะมากตั้งแต่ตัวนักเตะเจ็บนะครับผมไหนจะไปช่วยทีมชาติอีกแล้วตอนนี้มีกฎ Financial Fair Play เข้ามาวุ่นวายเกี่ยวกับทีมอีกนะผมตอนนี้ทำให้ทีมมีปัญหาเยอะมากๆ และตอนนี้ก็ฟอร์ม drop ลงอย่างเห็นได้ชัดเจน ช่วงหลังนี้ก็จะแทบจะหาชัยชนะใครไม่ได้เลย แถมยังต้องทยอยปล่อยนักเตะอีกเพื่อหลีกเลี่ยงกฎ Financial Fair Play ให้ได้ด้วย และอีกอย่างหนึ่งนะครับผมจุดสำคัญของทางนิวคาสเซิลเลยตัวสำรองมักจะแทนตัวจริงไม่ได้นั่นคือข้อเสียของทางนิวคาสเซิลเลยนะครับเราก็ต้องมารอติดตามกันต่อไปว่านิวคาสเซิลจะกลับมาฟอร์มดีเหมือนเดิมไหมส่วนอันดับที่สองครับนั่นก็คือที่หนึ่งของพรีเมียร์ลีกณตอนนี้นั่นเองอย่างทางลิเวอร์พูลต่างประเทศจ่ายอยู่ที่สี่เท่าครับแต่ก็ต้องยอมรับว่ามาตรฐานทางลิเวอร์พูลดูสูงมากๆครับนัดล่าสุดโอ้โหก็บอกว่าสุดๆเหมือนกันแล้วผมก็ชนะนอริชไปได้อย่างขาดลอย แล้วก็ถ้ามองรูปเกมโดยรวมทางลิเวอร์พูลแล้วทั้งเกมรุกเกมรับดูแน่นหมดนะครับแต่ก็ยังมีปัญหาเล็กๆน้อยๆนะผมนั่นก็คือการเสียจังหวะในเรื่องของการลูก cross เข้าไปเนี่ยเขามีโอกาสเสียลูกโหม่งเยอะมากๆ แล้วก็ทำให้เสียประตูบ่อยมากๆนั่นคือจุดที่ลิเวอร์พูลต้องไปแก้ไขนะครับเพราะว่าลิเวอร์พูลโปรแกรมถี่มากๆครับมีหลายถ้วยหลายโปรแกรมหลายรายการเหลือเกินนะครับผมต้องมารอติดตามกันต่อไปว่านักเตะจะยืนระยะไหวไหมนะครับผมก็ต้องมารอดูฟอร์มกันต่อไปนะสำหรับในเรื่องของหงแดงลิเวอร์พูลได้ดีนะครับส่วนเต็งหนึ่งนะครับผมเราไปพ้นใครอยู่แล้วนะครับผมนอกจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับต่างประเทศจ่ายอยู่ที่ สองจุดแปดเจ็ด เท่านะครับผมก็ต้องยอมรับว่าแมนซิตี้เป็นทีมทีมหนึ่งที่เขาเต็งไว้ตลอดเต็งทุกแชมป์เต็งทุกถ้วยครับแต่ก็ต้องพูดตามตรงว่ามาตรฐานก็ไม่ได้ช่วงใช้คำว่าเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนแต่ก่อน ต้องยอมรับว่าทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เองนะครับผมก็ถ้าขาดตัวหลักไปอย่างเควินเดอบรอยน์หรือจะเป็นในเรื่องของโรดี้เองโอ้เกมรับก็ดูหลุดลุ่ยเหมือนกันตำแหน่งของการที่ขาดไปเนี่ยมันมีจุดที่สามารถทดแทนได้อย่างหน้าเป้านะครับขาดฮาแลนด์ไปก็ยังมีฮูเลียนใช่ไหมในเรื่องแนวรับครับมันมีตัวทดแทนกันได้แต่กลางรับเนี่ยจุดสำคัญครับอย่างโรดี้ครับจะเอาโควาซิชแทนไหมหรือจะเป็นในเรื่องของคาวิฟิลิปไหมก็ยังทดแทนไม่ได้จริงๆนะผมมาตรฐานมันดูมีความแตกต่างไปตอนนี้คือต้องประคบประหงมทางโรดี้ให้ได้มากที่สุดครับถึงแมนซิตี้จะรักษามาตรฐานตัวเองได้ ก็ต้องมารอลุ้นกันต่อไปว่าแมนซิตี้จะได้คว้าแชมป์ไหมแต่ผมก็หวังอยู่แล้วนะเพราะว่าผมเป็นแฟนแมนซิตี้นะครับผมก็ ต้องรอติดตามกันต่อไปนะแมนซิตี้ของเป๊ปเนี่ยจะคว้าทริปเปิลแชมป์ได้อีกไหมก็รอติดตามดูกันต่อไปได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็น ห้า ทีมเต็งคว้าแชมป์ Fa cup อังกฤษนะครับผมใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วย ใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมพี่เข้มทางบอลขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ